ต้องขอถามคุณหมอตั้มก่อนครับว่า CBD นะครับเป็นสารที่อยู่ในร่างกายเราอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่ผมทราบมาอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่เราเข้าใจตั้งแต่ต้นว่ากัญชงเป็นสารเสพติดถามคุณหมอตั้มดีกว่าครับว่าต่างกันยังไงบ้างครับ
ความเข้าใจของเราถูกทำให้รู้ว่ากัญชงกับกัญชาเนี่ยมันคือยาเสพติด ในกัญชงเนี่ยจริง ๆ แล้วมันจะมีตัว CBD
ครับ
นะครับ ในกัญชาจะมี THC กับ CBD
ต่างกันครับ
THC เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เป็นมีอาการทางจิตประสาทและมีการเสพติด
ที่ทุกคนเข้าใจดีคือตัวนี้
ที่ทุกคนเข้าใจใช่ แต่ว่าจริง ๆ แล้วตัว CBD เนี่ยเป็นตัวที่ต้านฤทธิ์ของ THC สารที่ได้จากกัญชง ซึ่งมันไม่มี THC เนี่ยเข้าไปเนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถมีสมดุลของร่างกาย
เราต้องเติมปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอแล้วก็เหมาะสมครับ
ปริมาณ CBD ที่สามารถใช้และถูกกฎหมายนะครับตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้บอกไว้ว่าเราจะใช้
ครับ
CBD ในการบริโภคได้ไม่เกิน 75 มิลลิกรัมนะครับแต่ผลิตภัณฑ์chiตัวนี้นะครับมีปริมาณ CBD อยู่ 50 มิลลิกรัม
ครับผม
ถามว่าทำไมต้อง 50 มิลลิกรัมทำไมไม่
อืม
75 มิลลิกรัม เพราะตามความเข้าใจแล้วเราก็คิดว่าการรับประทาน CBD มากๆ ก็จะทำให้ส่งผลดีกับร่างกายมากๆ แต่ว่าจากการทำการวิจัยของเรานะครับ เราพบว่าปริมาณ 50 มิลลิกรัมเนี่ยก็เป็นปริมาณที่เพียงพอแล้ว
ในเมื่อเราได้รับตัว CBD อย่างครบถ้วนแล้ว เราจะรู้สึกยังไงได้บ้างครับ
อันดับแรกครับตัวผลิตภัณฑ์chiตัวนี้ครับถ้ารับประทานในช่วงต้นๆสักประมาณ 20-30 นาทีแรกครับ
ครับ
เราจะรู้สึก relax ขึ้นนะครับ
อืม
อาการปวดเมื่อยร่างกายนะครับของคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็แทบจะได้ว่าทุเลาเบาบางลงไป
บางคนนอนเยอะมากครับ แต่ว่าตื่นมาไม่สดชื่น เมื่อรับ CBD ที่เพียงพอก็จะรู้สึกสดชื่นเลยเหรอฮะ
จากการทำงานวิจัยเชิงคลินิกครับเราพบว่าการนอนของอาสาสมัครเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ fresh มากยิ่งขึ้น
อา
รู้สึกพร้อมที่จะทำงานในวันใหม่ได้อย่างเต็มที่ครับ